กูเจอเขาก่อนมึงอีก กูชอบเขาก่อนมึงอีก กูรักเขาก่อนมึงอีก และกูก็ทักเขาก่อนมึงอีก กูเจอเขาก่อนมึงอีก กูชอบเขาก่อนมึงอีก กูรักเขาก่อนมึงอีก และกูก็ทักเขาก่อนมึงอีก
นี่ก็ขอกราบสวัสดีชาว PEA TV ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาแข่งรถกระดาษ EP 1เต็มคันแรก เลยจ้ะ ขอจับกล้องก่อน ดูเห็นไหมเห็นคันที่หนึ่งคันที่สอง น่าจะเห็นละคันที่สาม คันที่สี่ คันที่สี่ เอ้ยช่างอ่ะ ช่างเถอะช่างเถอะ ช่างมา นี่คันที่หนึ่ง คันที่หนึ่งกล้องโฟกัสนี่ คันที่หนึ่ง คันที่สอง คันที่สาม คันที่สี่ คันนี้เบาสุดคันที่ห้าเดี๋ยว ขอตั้งกล้องก่อนนะครับถ้าก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับไป แล้วเดี๋ยวไปตั้งกล้องก่อน โอเคครับได้ที่ตั้งกล้องแล้ว ได้ที่ตั้งกล้องแล้วนะครับเดี๋ยวไปเป่ารถเลยรถอยู่นี่ ไปเป่ารถกันเลย คันไหนจะแรงสุดเดี๋ยวให้ดูครับ เริ่มคันที่หนึ่งกันเลย มา เบาครับเบา โอ้คันนี้ได้อยู่ คันนี้เบา คันนี้ก็เบาครับ คันนี้ก็เบาครับ คันเบาหมดเลย ชุม เดี๋ยวนี่คันที่หนึ่ง นี่ได้หนึ่งได้สองครับ คันนี้คันที่สาม คันนี้คันที่สี่คันนี้คันที่ห้า เดี๋ยวผมเลี้ยงให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับ ไปแล้วจะให้ผมทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์ใต้ล่างนะครับถ้ามี บาย
ฉันชอบเวลาเธอยิ้มเพราะตอนเธอยิ้มช่างมีเสน่ห์ ฉันชอบเวลาเธอพูดมันแบบว่ากูดแม่งดูโคตรเท่เธอสวยเหมือนกับนางฟ้าแต่ช่างแปลกตาเธออยู่บนดิน ต่อให้เธออยู่บนฟ้าแม้วิภาดาพี่พร้อมจะบิน
โอเคค่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม PEA TV ผมจะมารีวิวรหัสของผมเอง นี่ อยู่เลเวลที่53ชื่อ PEA TV อยู่ในเซิร์ฟ74นะครับผม ลานประลอง79อยู่ในเซิร์ฟ 74 แน่นอนต้องมีจานเจครับอยู่ในอันดับ 1,700 109 ไปดูตัวละครผมครับ ตัวละครผมก็อะตอมิก โหดนี่ คร่าวๆครับ ตัวโหดทั้งนั้นเลยไม่มันไม่ได้โหดหรอกมันไก่ คลิปนี้เป็นคลิปที่สั้นมากๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยครับ ไปแล้วครับคลิปนี้